สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน นั่นก็คือปรากฏการณ์ที่ดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารโคจรมาร่วมกันอยู่ที่ภพเรือนเดียวกันและได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูนะคะ ทั้งดาวพระอังคารก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์แต่ดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระศุกร์ฟังณเวลานี้อาจจะดูงงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเช็คกันเลยค่ะว่าปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ที่ทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรร่วมกันแต่ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์คู่อริคู่ศัตรูในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ 30 มิถุนายนไปจนถึงประมาณวันที่ 27 สิงหาคมเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์นั้นสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นั่นก็คืออยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตานั่นเองค่ะและโคจรอยู่ในเรือนปัตตนินี้ก็ได้โคจรร่วมกันกับดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวกัมมะของชาวลัคนาราศีกุมต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าทั้งสองดาวนี้ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานี่ก็คือเป็นบทกลอนที่ได้จำกัดความความเป็นคู่มิตรของดาวทั้งสองนี้นะคะการที่ดาวคู่มิตรใหญ่โคจรมาร่วมกันอยู่ที่ภพเรือนเดียวกันแบบนี้ส่งผลดีต่อดวงชะตาค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดเสน่ห์ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ยังโสดอยู่จะมีเสน่ห์มากดึงดูดเพศตรงข้ามและเสน่ห์ตรงนี้ก็ไม่ได้แค่หมายถึงเรื่องของความรักความใคร่เพียงอย่างเดียวยังเป็นเสน่ห์ในด้านการงานเสน่ห์ในด้านการเงินมีวาทศิลป์ในการพูดทำให้ผู้คนนั้นอ่อนเอนมาทางคุณสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจผู้ฟังได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่มีคนรักแล้ว ในระยะนี้คู่และคนรักของคุณก็จะเกื้อกูลสนับสนุน และจะอยู่ใกล้ชิดคุณมากขึ้น รวมไปถึงชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้าม บ่อยมากขึ้น อาจจะเป็นการร่วมงานกับเพศตรงข้าม หรือได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงที่ทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิครั้งนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ตกลงเซ็นสัญญา หรือมีการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการลงนาม นิติกรรมต่างๆเกิดขึ้นในระยะนี้บางคนทำประกันชีวิตบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบ่งที่แบ่งทางโฉนดหรือเซ็นสัญญาว่าจ้างงาน มันจะมีความเกี่ยวข้องกับเอกสารเข้ามาเช่นกันค่ะ และจะต้องบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะว่า ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารที่อยู่ในเรือนปัตตนิก็ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นก็สถิตอยู่ในภพเรือนเกิดของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพระศุกร์ไม่ถูกกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ ถือว่าเป็นคู่อริเป็นเสี้ยนศัตรู และดาวพระอังคารก็ไม่ถูกกันกับดาวพระเสาร์เช่นเดียวกัน ถือเป็นดาวคู่แตกหัก ถือเป็นดาวคู่สงครามนั่นเองค่ะ การที่ดาวทั้งคู่ได้เล็งไปยังดาวคู่อริคู่ศัตรูแบบนี้ ต้องบอกตามตรงค่ะว่ามันมีผลเชิงลบเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมประการแรกเลยดาวพระศุกร์เล็งไปยังดาวพระเสาร์ที่ภพเรือนเกิดของคุณ ใครที่มีคู่ นอกจากจะมีมุมที่ดีเข้ามาแล้ว มันก็จะมีมุมของการปะทะและการขัดแย้งเกิดขึ้นไม่น้อยค่ะ ต้องรอบคอบ ต้องใจเย็นให้มากขึ้น ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะทะเลาะกับคู่เรื่องของการเงินการทอง อาจจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว รวมไปถึงชาวกุมท่านใดที่มีหุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ช่วงนี้เจรจาอะไรกันก็ต้องพยายามใจเย็นๆ ประนีประนอม พยายามฟังความคิดความเห็นของกันและกันให้มากขึ้น อย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่าเอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ ไม่อย่างนั้นความเสียหายมันจะเกิดขึ้นค่ะ ยังหมายรวมไปถึงลูกค้าด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเอาใจลูกค้ามากขึ้น เอาใจหุ้นส่วนมากขึ้น เอาใจคู่ หรือเอาใจคนรักมากขึ้น เพื่อที่จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ผ่านไปได้นั่นเองค่ะ มันเป็นเหมือนช่วงที่คุณอาจจะต้องยอมหน่อย ยอมเสียบางอย่างเพื่อที่จะได้บางอย่างมานั่นเองนะคะ มันเหมือนกับว่ายอมตัดแขนแต่รักษาชีวิตอารมณ์เป็นประมาณนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ท่านใดที่เป็นเพศหญิงดูแลระบบช่องท้องระบบสืบพันธุ์นะคะ มดลูกอะไรอย่างเงี้ยหรือเต้านมแบบเนี้ยค่ะ พยายามดูแลให้ดี ใครมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นก็อย่าชะล่าใจรีบปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอ ส่วนคุณผู้ชายนะคะก็ให้ดูระบบสืบพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมลูกหมากต่างๆ เหล่านี้พยายามเช็คให้เป็นประจำค่ะ ประการต่อมาดาวพระอังคารก็ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งสองดาวนี้เป็นคู่แตกหัก เป็นคู่สงคราม เป็นคู่อุบัติเหตุอุบัติภัย ประการแรกเลย ชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง เพราะดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวพระอังคารก็เป็นดาวตัวแทนของยวดยานพาหนะอยู่แล้วเล็งกันกับคู่ศัตรูแบบนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนเช็ครถเช็คราให้ดีค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุกับคุณก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณได้เจออุบัติเหตุบนท้องถนนหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านเช่นมีดบาดเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้แบบนี้เป็นต้นค่ะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับเพื่อนมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับญาติความคิดความเห็นไม่ตรงกันมีทะเลาะมีปากเสียงกันหรืออาจจะมีการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ก็เป็นไปได้นะคะ และชาวลัคนาราศีกุมถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นลบหรือในสถานการณ์ที่อึดอัดใจขอให้ปลีกตัวตัวเองออกมาก่อนค่ะอย่าพยายามไปแก้ปัญหาณเวลานั้นต้องปล่อยให้ใจเย็นๆทั้งสองฝ่ายแล้วค่อยกลับมาคุยกันค่ะยิ่งคุยยิ่งรีบแก้จะยิ่งบานปลายนั่นเองค่ะ ประการต่อมาชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณต้องระมัดระวังคนลอกผลงานก๊อปปี้ผลงานหรือขัดแข้งขัดขาคุณในทางการงานด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดศัตรูทางการงานมีเกณฑ์ที่จะมีคู่แข่งค่ะเพราะดาวพระอังคารเล็งกันกับคู่แตกหักแบบนี้ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีโปรเจกต์หรือกำลังริเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างอาจจะเจอกับอุปสรรคหรือเจอกับทางตันแต่ไม่ต้องกังวลค่ะเมื่อมีดาวคู่มิตรทั้งสองดวงโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอย่างแน่นอนค่ะประการสุดท้ายคือเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะคะที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาใหญ่ๆหรือสิ่งที่มันดูแล้วมันไม่แข็งแรงไม่มั่นคงก็ต้องรอบคอบให้มากอาจจะมีจังหวะลมแรงฝนตกหนักที่จะสร้างความเสียหายให้กับคุณและสิ่งปลูกสร้างของคุณก็เป็นไปได้นะคะรวมไปถึงท่านใดที่ทำเกษตรกรรมบางทีการขาดน้ำหรือการที่ได้น้ำมากจนเกินไปอาจจะส่งผลเสียหายให้กับเกษตรกรรมที่คุณทำได้ค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเป็นประจำค่ะจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับดวงชะตาได้นั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ